ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ รูปถ่ายเก่านะครับยุคสองสี่ หลวงพ่อชุ่ม วัดนะมองไม่ชัดนะครับ หลวงพ่อชุ่ม หลวงพ่อชุ่ม เอาหกร้อยแล้วกันนะฮะพระรูปเก่านะใครรู้ พระที่บ้านใครก็ ปิดได้เลยนะครับหกร้อยบาท รูปเหมือน หลวงพ่อแดงพุทโธนะฮะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง อาจารย์นำปลุกเสกสายเขาอ้ออาจารย์ชุมนะครับ เอาห้าร้อยบาท ดาวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับดาวหลวงพ่อฤาษีเนี่ยเอาสี่ร้อยแล้วกันนะสี่ร้อยบาท ล็อกเก็ตดาวหลวงพ่อฤาษี ใต้ฮ่องกงปีสองสองนะครับเนื้อทองแดงปุโตเสก เอาสี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะครับปีสี่เก้า เอาสามร้อยบาทนะฮะสามร้อย หลวงพ่อเพี้ยน เหรียญ หลวงพ่อทองห่อนะครับปีสองห้าหนึ่งห้า หลวงพ่อทองห่อ ทองแดงผิวไฟนะครับเอาเก้าร้อยบาท วัดโคกโพนะฮะเก้าร้อยบาท เสมาหลวงพ่อเคนนะครับสามร้อยบาทปีเอ่ออายุร้อยหกปีนะครับเสมาหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอิโต้สามร้อย ปิดตาเนื้อนวะ ปิดตาเนื้อนวะ ธรรมวโร ปิดตาเนื้อนวะเนี่ยเอาแค่ สามร้อยแล้วกัน นะยังไม่รู้ที่นะ รูปเหมือนปั๊ม หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปีสองพันหนึ่งสองรูปเหมือนปั๊มอุดกิ่ง หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท ปั๊มอุดกิ่งหลวงปู่เผือกหนึ่งพันบาท <coughs> เหรียญนวะหลวงพ่อเปิ่นนะครับเหรียญกลมเนื้อนวะ ปีสามแปดนะครับหกรอบ ที่ระลึกครบหกรอบห้าร้อยบาท พระพรหม หลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ดนะครับวัดสแก พระพรหมหลวงปู่ศรี ปีหนึ่งเจ็ด จานเต็มสูตรนะครับเอา สองพันสามร้อย บาท คำข้าวรุ่นสองนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย นางหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ เอาสี่ร้อยนะครับนาง หลวงพ่อน้อย สี่ร้อยบาท เหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก รุ่นสุดท้ายปีสองหนึ่ง เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่ดู นะเหรียญข้าวหลามตัด ปีสามหนึ่งนะครับ บูรณะ วิหารน้อยวัดราชบพิตร เอา สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย บาท เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับป้องอ้อย เหรียญมีการใช้มานะครับมี ร่องรอยการใช้นะครับ ไม่แพงนะเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทผิวประหลอดสวยๆเลย แปดร้อยบาท เหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเหรียญหลัก ของสาย หลวงพ่อเอียนะมีจานนะจานด้านบน ตรงนี้สวยจมูกโด่ง <coughs> หูจุดนะฮะสันติบาลหูจุด พระไม่มีร่องรอยการ ใช้นะครับ สันติบาลเอา สามพันสามร้อย นะฮะ สามพันสามร้อย บาท เหรียญกิติโกพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน กิติโก กิติโกหลวงพ่อเอียเนี่ยเอา สองพันห้าร้อย นะครับสวยนะครับสวยเลย สองพันห้าร้อย บาท สมเด็จอู่ทองนะครับ หลวงพ่อกวย ร่วมเสกนะฮะสามร้อยบาทสมเด็จอู่ทอง พระผงประธานพรนะครับเนื้อผงพุทธคุณ หลวงปู่ดูนะครับหลังยัน ด้านล่างเนี่ยมีแมลงแทะนะมีร่องรอยของแมลงแทะ เนื้อถ้าไม่นั่นนะผมว่าเนื้อสวยนะเนื้อออกเป็นโซนชมพูนะครับ ร่องรอยแมลงแทะหน่อยด้านล่าง เนื้อผงพุทธคุณ เอาแปดร้อยแล้วกันนะเบาๆสมเด็จประธานพรหลวงปู่ดู เหรียญ วัดดอกไม้นะครับหลวงปู่พรหมชินศรี เหรียญวัดดอกไม้บล็อกแขนขีดนิยมนะครับ เอา หนึ่งพัน บาท น่าใช้ ปีสองห้าหนึ่งห้านะฮะ พระสวยเดิมนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญพระแก้วมรกตสามฤดูนะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกสามองค์ซองซีลเดิมนะครับ จริงๆเขาติดกันนะ แต่ว่ามันกรอบละ มันหลุดนะหลุดมาองค์ สามองค์เลยเอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท ใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ มีพระเครื่องจะปล่อยหรือ จะจำนำก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ